สวัสดีทุกคนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง ห้า สิ่งที่จะรีดประสิทธิภาพของตัวละครใน ไอ ดี ของคุณ จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลยครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีด้วยยอดผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Face ใน ไลน์ Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop เติมถูกเติมไวไว้ใจ Richman Shop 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 และสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เริ่มต้นเกนชินในราคาถูก ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง PlayZone นอกจากที่ร้านเขาจะมีระบบต่างๆที่เยอะมากแล้วเนี่ย ร้านของเขายังมีในเรื่องของการซื้อ ไอ ดี แบบอัตโนมัติ แต่ยังมีการรับประกัน ไอ ดี ให้ถึง สามสิบ วัน รวดเร็วทันใจปลอดภัยต้อง PlayZone คลิปนี้เนี่ยผมสร้างขึ้นมาเพื่อผู้เล่นใหม่ที่ต้องการจะศึกษาเรื่องการปั้นตัวละคร หรือว่าในเรื่องของการจะทำยังไงให้ประสิทธิภาพของตัวละครที่เราได้มาเนี่ยไม่ว่าจะมาจากการสุ่มหรือว่าได้มาฟรีเนี่ยมันเล่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยที่ใน ห้า ข้อทั้งหมดนี้จะไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับ gameplay นะครับเพราะว่า gameplay ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่เป็นว่าผมจะพูดถึงสิ่งที่คุณสามารถทำได้ และมันทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นจริงๆ และถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมขอฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับมาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับกับเลเวลตัวละครก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเลเวลสูงสุดของเกมนี้จะอยู่ที่เลเวล เก้าสิบ ซึ่งอนาคตผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเลเวล หนึ่งร้อย มาหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะมีเพราะว่าในส่วนของ กลุ่มดาวเนี่ยก็บอกว่าเออพรสวรรค์เนี่ยของเราจะอัพได้สูงสุดที่ สิบห้า ซึ่งในปัจจุบันมันอัพได้แค่ สิบสาม แต่มันว่ามาพูดถึงเลเวลตัวละครในปัจจุบันกันดีกว่าว่ามันควรจะเป็นยังไง กว่าที่คุณจะอัพมาจนถึงเลเวล เก้าสิบ ได้เนี่ยคุณจะผ่านการเลื่อนขั้นมาในแต่ละเลเวลครับ ซึ่งในแต่ละระดับเนี่ยมันก็จะปลดล็อกในส่วนของความสามารถของตัวละครไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพลังชีวิต ค่าพลังป้องกัน base attack หรือแม้แต่การเติบโตของตัวละคร ซึ่งยิ่งคุณเลื่อนขั้นขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยนอกจากจะได้ตัวของ stat แล้วคุณยังปลดล็อกในส่วนของพรสวรรค์เพิ่มขึ้นมาด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องสำคัญในการที่คุณจะอัพเลเวลตัวละคร เพราะนอกจากที่ตัวละครของคุณเนี่ยจะได้ตัวของ Passive Skill เพิ่มขึ้นมาแล้ว stat ของคุณก็จะสูงขึ้นด้วย แล้วประเด็นก็คือไอ้ stat ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น stat ตัวตั้งต้นครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกตัวละครครับที่ว่าจำเป็นที่จะต้องอัพเป็นถึงเลเวล เก้าสิบ กันหมด จริงๆแล้วก็มีค่อนข้างที่จะหลายตัวละครอยู่ครับที่ไม่จำเป็นที่จะต้องอัพถึงเวล เก้าสิบ ก็สามารถเล่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่ว่าแน่นอนว่าเวล เก้าสิบ ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเปลืองทรัพยากรอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมจะขึ้นตารางเอาไว้แล้วกันนะว่าเออตัวละครไหนควรจะอยู่ในเลเวลเท่าไหร่กันบ้างสาเหตุที่ตัวละครอย่างเวนตีเนี่ยอยู่ที่เลเวล เจ็ดสิบทับแปดสิบ อ้อผมลืมพูดถึงไอ้เรื่องของการทับเลย คุณจะสังเกตว่าตัวของลูมีนของผมเนี่ยจะเป็นเลเวล เก้าสิบทับเก้าสิบ หมายความว่านี่ตันแล้ว แล้วบางตัวละครเนี่ยมันจะเป็น แปดสิบทับแปดสิบ อยู่ ซึ่งแบบนี้เนี่ยผมจะไม่แนะนำเลยนะครับ จากที่ผมให้ดูในกราฟเนี่ย เพราะว่าการที่คุณทิ้งไว้ที่เวล แปดสิบทับแปดสิบ เนี่ย ถึงแม้ว่าตัวของ stat ของตัวละครหรือว่า เอ ที เค ป้องกันพลังชีวิตต่างๆเนี่ยจะไม่ได้ต่างอะไรมากกับเลเวล แปดสิบทับเก้าสิบ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเลยเนี่ยก็คือในส่วนของ พรสวรรค์ของคุณครับ มันสามารถอัพต่อได้ ซึ่งการที่อัพพรสวรรค์เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยแรงขึ้น แต่เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงพรสวรรค์ในหัวข้อที่ สอง เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงหัวข้อของเลเวลตัวละครให้เสร็จก่อนดีกว่านะครับ โดยที่ตัวละครที่ต้องอัพเป็นเวล เก้าสิบ เนี่ย ถ้าคุณสังเกตโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการทำปฏิกิริยาธาตุหรือเป็นตัวละครที่ใช้ค่าพลังป้องกันหรือพลังชีวิตเป็นหลัก นั่นเป็นเพราะว่าการอัพเลเวลของตัวละครในเกมนี้เนี่ย การอัพเนี่ย ในแต่ละครั้งจะได้ค่าพลังชีวิตและพลังป้องกันมากกว่าพลังโจมตีอยู่แล้ว มันเลยไม่แปลกที่ผมจะแนะนำให้ตัวละครที่ใช้ค่าพลังชีวิตค่าพลังป้องกันอัพให้ถึงเลเวล เก้าสิบ เพราะว่าตัวของค่า base พวกนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปคูณต่อกันได้ แล้วยิ่งเลเวลของตัวละครสูงเนี่ยก็จะยิ่งทำปฏิกิริยาธาตุได้แรงขึ้น ตัวละครอย่างพวกเย่หลานนาฮิดะ หรือโคโคมิอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะอัพถึงเลเวล เก้าสิบ เพราะว่ามันทำปฏิกิริยาธาตุแล้วก็เป็นตัวละครที่ใช้ค่าอย่างอื่นนอกจาก เอ ที เค ส่วนพวกตัวละครที่ต้องอัพเป็น แปดสิบทับเก้าสิบ เนี่ยก็จะมีเป็นตัวละครโดยส่วนใหญ่ในเกมเลยสาเหตุที่อัพไว้แค่นั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเอ่ออัพไปมากกว่านั้นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเปลืองทรัพยากรแล้ว เพราะว่าใน สิบ เลเวลตรงนั้นเนี่ยมันได้ เอ ที เค ค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่าถามว่าทำไมผมถึงพูดว่า เอ ที เค เพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่ที่ผมเอาไว้ในโซนตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ใช้ค่า เอ ที เค หรือไม่ก็เป็นตัวละครที่ไม่คุ้มพอที่จะอัพเป็นเลเวล เก้าสิบ แต่สำหรับเวนติที่เป็น วี ไอ พี อยู่ด้านล่างที่จะต้องอัพเป็นแค่ เจ็ดสิบทับแปดสิบ หรือ เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบ เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวละครอย่างเวนติเนี่ยครับเป็นตัวละครที่รวบลมได้ดีเกินไปในเกมนี้ มันดีในรูปแบบที่ยกมอนสูงเกินไปจนตัวละครหลายๆตัวตีไม่ถึง และแน่นอนครับเลเวลตัวละครก็มีผลต่อการรวบมอนเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเลเวลของตัวรวบของคุณมันต่ำคุณก็จะรวบมอนได้น้อยลง หรือเรียกว่ารวบมอนได้ไม่แรงพอนั่นเอง แต่ว่าเวนตีเนี่ยเป็นตัวละครที่รวบแรงเกินไป ผมเลยแนะนำว่าควรจะอัพไว้ที่เลเวลแค่ เจ็ดสิบ ก็พอแล้ว ไม่ควรจะอัพ เก้าสิบ เหมือนผม อย่างต่อมาเราจะมาพูดถึงเลเวลของพรสวรรค์กันบ้างครับ ไม่ใช่ว่าทุกตัวละครเนี่ยควรจะอัพเลเวลพรสวรรค์ครบทุก skill จริงๆแล้วคุณจะต้องเลือกในส่วนของพรสวรรค์ที่คุณจำเป็นต้องใช้จริงๆ แล้วคุณต้องคิดด้วยว่าตัวละครนี้เหมาะสมกับการอัพตัวของพรสวรรค์หรือเปล่า อย่างเวนตีเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ได้จำเป็นเรื่องการอัพพรสวรรค์เลย เพราะความเก่งหลักๆของเขามาจาก ulti ที่ใช้รวบอย่างเดียว ซึ่งเลเวลของพรสวรรค์เนี่ยไม่ได้ช่วยเขารวบได้ง่ายขึ้น แค่ทำให้ damage ของมันแรงขึ้นแค่นั้นเอง ซึ่ง damage ของเวนตีเนี่ยก็มีตัวคูณที่ต่ำมากๆ เมื่อเทียบกับตัวละครอย่าง main ดี พี เอส ที่ควรจะอัพจริงๆ ผมเลยบอกว่าบางตัวละครเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องอัพพรสวรรค์มันก็เก่งแล้ว แต่บางตัวที่จำเป็นต้องอัพจริงๆเนี่ยก็มีเหมือนกัน อย่างตัวละครอย่างเบนเน็ตที่ยิ่งอัพไปเนี่ยคุณก็ยิ่ง buff เพื่อนได้แรงขึ้น heal ได้แรงขึ้น แล้วก็ damage ของ burst ulti เองก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงก็จะแรงเหมือนกัน อย่างที่ สาม ครับกับการ balance stat การ balance stat เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากๆในเกมนี้เลยก็ว่าได้ เพราะกว่าคุณจะ balance stat ได้ คุณจำเป็นที่จะต้องมีในส่วนของ artifact ทองก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มี artifact ทองเนี่ยคุณจะไม่สามารถ balance stat ของหลายๆตัวละครได้ แต่ไม่ใช่ว่าทุกตัวละครเนี่ยจะจำเป็นที่จะต้องมีตัวของ artifact ห้าดาวนะ อย่างโมนาของผมเนี่ยก็ใส่เป็นทางหน้าของ สี่ Tenacity ที่เลเวลศูนย์ถามว่าทำไมผมใส่แบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นในส่วนของโมนาของผม ถึงแม้ว่าโมนาเนี่ยจะมีในส่วนของ Burst Ulti ที่แรงมากๆจริงๆ แต่จุดประสงค์หลักแต่จุดประสงค์หลักที่ผมเอาโมนามาเข้าทีมเนี่ยก็เพื่อที่จะแปะน้ำและ debuff ใส่มอนให้กับอายากะ เพราะงั้น การรีดประสิทธิภาพให้สูงสุดเนี่ยจึงไม่จำเป็นที่ผมจะต้องมานั่งอัพ artifact ด้วยซ้ำเพราะสุดท้ายแล้วการที่โมนา ulti แรงขึ้นก็ไม่ได้ทำให้อายากะผมมันแรงขึ้น แล้วมันก็เปลืองทรัพยากรเรซินโดยใช่เหตุ ซึ่งเราสามารถเอาทรัพยากรเรซินที่จะเอาไปปั้นตัวละครพวกนี้เนี่ยไปปั้นตัวละครอื่นหรือว่าไปอัพอย่างอื่นจะคุ้มกว่า ซึ่งการ balance stat ในที่นี้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับตัวละครประเภท support sub ดี พี เอส แล้วก็ main ดี พี เอส เป็นหลักครับ ซึ่ง main ดี พี เอส เนี่ยจะต้องซึ่ง main ดี พี เอส เนี่ยจะต้องเน้นในทั้งค่า เอ ที เค ในบางในในหลาย ๆ ตัวละครอาจจะเป็น เอ ที เค แต่ว่า main ดี พี เอส บางตัวเนี่ยจะไม่ได้ใช้ค่า เอ ที เค นะครับ อย่างอาราทากิอิโตะจะใช้ในส่วนของค่าพลังป้องกัน อันนี้คุณก็ต้องไปศึกษากันด้วยว่า ตัวของพรสวรรค์คุณนั้นมันแรงจากอะไร อ่ะเห็นไหมตัวของ ulti อิโตะเนี่ยจะบอกว่าเพิ่มพลังโจมตี หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังป้องกัน หมายความว่าคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอัพค่าพลังป้องกันเยอะๆ แล้วเวลากด ulti เนี่ยมันจะไปเปลี่ยนเป็น เอ ที เค ซึ่งแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกว่าเวลาที่คุณเลื่อนขั้นหรืออัพตัวละครเนี่ยคุณจะสังเกตว่าเนี่ยการโจมตีพื้นฐานมันเพิ่มมาแค่ สิบ แต่ว่าในขณะที่การป้องกันเนี่ยมันเพิ่มมาถึง สี่สิบ กว่า ซึ่งแน่นอนว่านั่นคือสาเหตุที่ผมบอกว่าตัวละครอย่างอาราทากิอิโตะเนี่ยควรจะอัพไปถึงเลเวล เก้าสิบ เพราะว่าการเลื่อนขั้นและการอัพในแต่ละเวลเนี่ยมันให้ค่าพลังป้องกันที่เยอะและมันคุ้มกว่า เอ ที เค แน่นอน แต่ทีนี้การ balance stat ก็ต้องดูด้วยว่า stat ของคุณมันเชื่อมกับ artifact หรือเปล่า อย่างที่คุณเห็นคุณอาจจะเห็นว่าอัตราคริของอายากะของผมมันแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นมันดูน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับการ balance ของตัวละครอื่นอย่าง Raiden ที่มีอัตราคริแบบนี้ หรือเซียวของผมที่มีอัตราคริแบบนี้สาเหตุนั่นเป็นเพราะว่าตัวของ artifact ของอายากะเนี่ยสามารถเพิ่มอัตราคริให้ผมได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์และบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วเวลาพี่เจอบอสมันแช่แข็งไม่ได้มันก็ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อัตราคริสี่สิบห้า มันจะพอเหรอ คำตอบของผมก็คือคุณก็แค่เล่นตี้อื่นใช่ครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแค่การแก้ปัญหาของคนที่ปั้นตัวละครไว้เยอะแล้วแต่สำหรับคนที่ปั้นตัวละครไว้น้อยเนี่ยก็ควรจะ balance sub stat ให้ดีจริงๆ อย่างเช่นอายากะควรจะมีอัตราคริดีๆเนี่ยคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนของผม อย่างที่สี่ที่จะรีดประสิทธิภาพตัวละครใน เอ ดี ของคุณ นั่นก็คือในเรื่องของการปั้นให้ถูกจุดประสงค์นั่นเองครับหลายๆคนเนี่ยจะมีการเอ่อเรียกว่า waifu ในดวงใจใช่ไหมสมมุติว่าเอ่อตัวของ waifu ของผมเนี่ยคือเวนติแล้วกันอะ และทีนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะปั้นตัวของเวนติเนี่ยให้กลายเป็น main ดี พี เอส มากๆคำถามคือมันทำแบบนั้นได้จริงๆเหรอโอเคแหละมันอาจจะทำได้ แต่ว่าปัญหาของคุณเลยก็คือ main ดี พี เอส ตัวนี้ของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้น เพราะว่าคุณปั้นตัวละครเขาในตำแหน่งที่ผิดนั่นเอง และถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าการปั้นให้ถูกจุดประสงค์ มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเนี่ยจะปั้นตัวละครตามไกด์ได้ง่ายๆนะ หรือถ้าเกิดว่าจะยกตัวอย่างให้เห็นผลต่างไปมากกว่านั้นเนี่ยตัวละครอย่างโมนาเป็นตัวละครที่ debuff มอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการ debuff มอนของนายเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครประเภท support ถูกไหม แล้ว ประเด็นก็คือคุณเอาไปเล่นกับทีมไหนล่ะ ถ้าเกิดว่าทีมนั้นมี heal อยู่แล้ว คุณก็อาจจะใช้ในส่วนของสมุด ที ที ดี เอส เพื่อ buff ให้แรงที่สุด เพราะว่าสมุด ที ที ดี เอส เนี่ยมันจะให้ในเรื่องของเอ่อแจกค่า เอ ที เค อีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของตัวละครที่สลับออกไปเอ้ยแต่ถ้าเกิดว่าตัวละครในทีมของคุณมันไม่มี heal เนี่ยอาวุธที่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นในส่วนของ Prototype Ember เพราะอาวุธชิ้นนี้ก็สามารถ heal ได้ นั่นคือในเรื่องของการปั้นตัวละครที่ถูกจุดประสงค์ครับ สิ่งที่ ห้า ที่จะรีดประสิทธิภาพของตัวละครใน ไอ ดี คุณ นั่นก็คือในเรื่องของการจัดทีมและสั่นพ้องนั่นเองครับ คือในหลาย ๆ ตี้เนี่ยจริง ๆ มันไม่จำเป็นต้องต้องมีสั่นพ้องก็ได้ แต่ว่าในส่วนของสั่นพ้องหลาย ๆ สั่นพ้องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มาก ๆ อย่างในส่วนของสั่นพ้องตัวของน้ำแข็งที่จะเพิ่มอัตราคีให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อศัตรูติดสถานะน้ำแข็ง หรือจะเป็นในส่วนของธาตุไม้ที่แจกค่าชำนาญธาตุค่อนข้างที่จะเยอะ หรือแม้แต่สั่นพ้องไฟที่จะเพิ่มในส่วนของค่าพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นแค่เรื่องพื้นฐานของการจัดตี้ในทีมนี้ด้วยซ้ำสมมติว่าผมพูดถึงการสั่นพ้องเนี่ยหลายๆคนก็คงจะคิดว่าถ้างั้น การที่เซียวเนี่ยมันแรงได้จากค่าพลังโจมตีแล้วลองใส่สั่นพ้องไฟดีไหมแล้วสมมุติว่าผมไม่มีเบนเน็ตผมใส่อะไรได้บ้างเอ่อสมมุติว่าผมลองใส่มั่วๆอย่างเช่นอ่าหยานเฟยกับคลีมา โอเค สิ่งที่คุณได้เนี่ย มันอาจจะได้ เอ ที เค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาให้เซียวก็จริง แต่คำถามคือมันดีกว่าตี้ที่แล้วหรือเปล่า ก็บอกเลยว่าไม่นะครับ ถึงแม้ว่าตี้ที่แล้วเนี่ยจะเป็นการสั่นพ้องหินที่ทำให้โล่หนาขึ้น แล้วก็ได้โบนัสความเสียหายประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเป็นเพราะว่าตัวละครที่คุณเอามายืนนั้นเป็น main ดี พี เอส ด้วยกันหมดเลย คุณจะต้องดูดีๆว่าสัดส่วนของทีมคุณนั้นเป็นยังไง ซึ่งสัดส่วนที่ผมแนะนำเนี่ยจะนับจะแนะนำให้มีตัวโล่หรือตัว heal หนึ่งตัวในทีม และอีก สอง ตัวละครจะเป็นตัวละคร support ตัวอื่น หรือจะเป็นตัวละคร sub ดี พี เอส หรือว่าตัวละครที่มาเสริม damage ให้กับตัวละคร main ดี พี เอส ของเราก็ได้ และตัวละครสุดท้ายตัวละครที่สี่เนี่ยคือ main ดี พี เอส ซึ่งมีแค่ตัวเดียว ไม่ควรจะมี main ดี พี เอส สองตัวอยู่ในทีม เพราะว่า main ดี พี เอส คือตัวละครที่จะเอามายืนทำ damage เป็นหลัก ซึ่งคำว่าเป็นหลัก ผมหมายถึงเป็นหลักจริงๆ ไม่ใช่การเอาตัวละคร สอง ตัวนี้มานั่งสลับกันตี มันคือการเอาตัวละครเดียวเนี่ยมานั่งรีด damage ให้สุด แล้วพอหมด rotation เนี่ยก็ไปวนที่ตัวละครอื่นต่อ แล้วกลับมาที่ main ดี พี เอส อีกรอบ ซึ่งอย่างการจัดตี้ของผมโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมจะเล่นในส่วนของตัวละคร heal หรือตัวละครโล่ก็ได้ หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวละครประเภท buff หนึ่ง ตัว ตัวละคร sub ดี พี เอส หนึ่ง ตัว แล้วก็ในเรื่องของตัวละคร main ดี พี เอส หนึ่ง ตัว นี่จะเป็นทีมส่วนใหญ่ที่ผมเล่น อย่างตี้อายากะของผมก็จะมีอย่างที่เห็นนะตัวโล่ heal เออจริงๆดิโอน่านี่มีหลายประโยชน์มากเลยนะแบตเตอรี่เดียวเอ่อแล้วก็หลายๆอย่างอีกอ๋อใช่ ผมเลยบอกว่าในตี้นี้เนี่ยสาเหตุที่ผมไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัวละครประเภทแบตเตอรี่เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าเซียวของผมมีฟื้นฟูที่พอแล้วนั่นเองครับแต่ว่าสำหรับตี้ที่มันไม่มีฟื้นฟูมากพออย่างตัวของอายากะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีตัวละครที่มีค่าฟื้นฟูเพิ่มขึ้นมาด้วยอย่างเดียวหน้า ที่สามารถฟื้นฟูพลังงานให้คุณได้ แล้วก็กางโล่ได้ แล้วก็ heal ได้ ส่วนเวนติก็เอามารวบเพื่อให้อายากะเนี่ยทำ damage ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และโมนาเป็นตัวละครประเภท buff นั่นเองครับ จะสังเกตว่าในตี้นี้ของผมเนี่ยจะไม่มีตัวละคร sup ดี พี เอส เพราะว่าอายากะเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องการแค่การแช่แข็ง ไม่ได้เป็นตัวละครที่ต้องการการช่วยทำ damage เพราะว่า damage ของนางเนี่ยมันก็สุดมากๆแล้ว การที่ให้ทุกตัวเนี่ยมันรวม buff ในก้อนเดียว และทำให้อายากะเนี่ยมันแรงที่สุดได้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่า แต่จริงๆแล้วในเรื่องของการจัดตี้เนี่ยยังมีรายละเอียดที่ลึกกว่านี้อีก และค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่คนลง Abyss หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เคยบอก หรือว่ามันอาจจะอธิบายค่อนข้างยากนั่นเอง นั่นคือในเรื่องของการโยก artifact แล้วก็การโยกอาวุธให้กับตัวละคร ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่สมดุล แต่มันทำให้ทีมของคุณแกร่งขึ้น ผมได้ยกตัวอย่างง่ายๆกับตัวละเอ่อกับตัวละครอย่างลิซ่าแล้วก็อูล่า ถ้าเกิดว่าคนโดยพื้นฐานเนี่ยก็คงจะไปนั่งหา Google หรือว่า YouTube ดูว่าตัวละคร สอง ตัวนี้ปั้นยังไง และคุณก็จะได้รับคำตอบว่าลิซ่าเนี่ยในปั้นใน build ล่าสุดเนี่ยควรจะใส่ในเรื่องของพวกเอ่ออาวุธประเภทชำนาญธาตุอย่างแมปป้าแม่ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะใส่ในตี้ที่มีอูล่า ซึ่งนั่นแหละเคยเป็นเออเลยเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าคุณไม่ควรจะปั้นตัวละครอย่างสิบสี่สุ่มห้าคุณต้องเอ่อดูดีๆด้วยว่าทีมของคุณเนี่ยมันต้องการอะไร มันต้องการทำให้ปฏิกิริยาธาตุแรงหรือเปล่า หรือว่ามันต้องการในเรื่องของการเอามา buff ให้กับ main ดี พี เอส ตัวเดียว ซึ่งสำหรับในตี้นี้เนี่ยตัวของลิซ่าถ้าใส่สมุด ที ที ดี เอส เนี่ยก็จะดีกว่าตัวของเมปเปอร์แมร์อย่างแน่นอน ผมการันตีแบบพันเปอร์เซ็นต์เลย สุดท้ายนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณได้หรือเปล่า แต่ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับใครได้บ้าง หรือว่าจะพอทำให้คุณเนี่ยปั้นตัวละครเป็นสักนิดหนึ่งก็ยังดี และถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมขอฝากกดไลค์กันคนละไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยก็แล้วกันครับ และนี่ก็คือทั้งหมด ของคลิปนี้นะครับ
Didn't really just forget that melody.
เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม
Alright, na
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.